ท็อปยังอยู่ป่ะ
สีชมพูอ่ะ
ลูกปลากำหนึ่ง
ผ่านนี้เลยเหรอ
สีลูกปลากำหนึ่ง
สายไปสามตอนนี่ น้ำไหลนุ่มก็
โอ้ยทำกันทุกทาง
ไอ้ทอมเป็นไงวะนาเกลือ
ไม่ไกลนะ
ไอ้ทอมเช็คหมานาเกลืออยู่เนี่ย
ต้องปล่อย
เรียบร้อยเลย
สายของอะไรหนุ่ม
ว วาย จี เค
จี ศูนย์จุด
ศูนย์สาม
อืมเดี๋ยวนี้เล่นเล็กเลยศูนย์จุดสามแล้วเหรอ
ตามเพื่อน
อ่าคนลงมาถึงแล้วแต่ว่าติดต่อโรงงานใช่ไหม
รอกันบ้านเพื่อนนี่แหละ ไม่คิดอะไรหรอก
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอุ้ย
ตรงนั้นว่างดีกว่าอ้าวตีดิ เขานัวกันอยู่ตรงนั้นแหละต่อสายกับพันกัน
ไปแล้ว
<laughs> ตรงนี้เป็นโอกาสของเราแล้ว
ไปผมไปด้วย
โอ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า
ทั้งขาดทั้งพันกันโอกาสของเรามาแล้ว
เดี๋ยวผมจะผมจะผมแจ้งให้
ป้าบไม่โดน
ไอเดียวไปหนึ่งตัว
เสียเหยื่อไปหนึ่งแล้วใช่ไหม
ช่างเอางานมาทำด้วยนะ โอ้โหชีวิต
นัวเลยหลุดไปสามสี่ตัวอุ้ย
อุ้ย
โดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
กดสูตรดิกดสูตร
นี่บอกมึงโดนแน่
อยู่ตรงนี้นี่หว่า
กินตรงนี้แล้วเราไปทำอะไรอยู่
เอออยู่หน้าเราเลยนะเนี่ย
<laughs>
มัวแต่มีคนมาพันไง
อ๋อเขาไม่อยากให้เราได้ปลาไงเขาก็ยอมแบบ
เออ เออทำทุกวิถีทางอะ
วิธีทางอ่ะเพราะเขาได้ปลาแล้วอ่ะ
เออ
ไปถ้าเก่งก็เรา
เออ
อย่าเอาเอ่ยชื่อที่
อย่าไปเอ่ยชื่อเขา
เออเดี๋ยวว่าฟ้อง
นักเก่งไม่รู้หรอกนะ
เออ ในใจเนี่ย
ร้ายจริงๆแยบยลมาก
ดำมาคนจะไปที่ไหนก็อย่างเงี้ยแหละ
เออ
โอ้ โดนเลยเนี่ย ดำอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่ะลงมาไงวะเนี่ย
เล็กลงเล็กลง
หมดโควต้าเลย
อุ้ยโทษครับโทษครับ
ไปต่อ
โอ้โห คุณพระนัวนัว
ผ่านแล้วพี่แซบ
เกี่ยวหูคนข้างหลัง
พี่แสบพลาดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
หือ
ใช้แบบใช้
วิ่งไปไหน
เฮ้ย ไปไหน
ออกข้างหน้าเหรอครับ
ไปไหน
ยาวเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไปไหนมาก่อน
แล้วเก่งบอกหมดหลอดไม่ยิน
กดหลอดนี่ต้องกลับเลยนะ
กลับเลยนะ
หมดเลยนะ
ผมมีลอกให้อีกตัวนึง
โอ้ยเช่ามันแพงดิ
เอาเอา เอาโอ้โหวิ่งแบบ
โอ้โห
วิ่งแบบไม่คิดเลย
ไม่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 หันหน้ามาเลยอ่ะ
ไปทางซ้ายไปทางขวา
หมุนเข้ามาไหมเนี่ย
เดินเข้ามาเลยเข้าอยู่ครับ
โอ้โห
นะวิ่งแล้วนะ
เดี๋ยวก็เดินตามแบบเมื่อกี้อีกนั่นนะ
เดินมั่วซั่วเลยนะ
โอ้โห แล้วไม่งออกนู่นเลยอ่ะ
โอ้โหดูไซส์ดิ
โอ้โหเท่าๆไอ้ตัวนั้นแหละ
ไซส์ดิโอ้โห
โอ้ย
คุณพระนี่มันอะไรเนี่ย
ใส่นี้ใส่นี้ไม่ใช่แล้วใส่เนี้ย
โอ้โห
มันใหญ่อะ
โอ้โห
มันไอ้โฉมไอ้โฉมแบบเนื้อมากกว่า โอ
โอ้โห้
ย
อุ้ยดูไซส์ดิ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย ไปกินไกลๆดีกว่าวะ
ไม่ปกติมันกัดแอคนะหนุ่มนะแอคแบบ
โอ้ย ผมเดี๋ยวมันเหมือนมันลง
เหนื่อยๆ
ไปอีกแล้ว
ช้า
ไปอีกแล้ว
ไม่มีผมก็ช้าเนี่ยโอ้ไซส์แบบ
เนี่ยตัดไปดีเนี่ยกลัวเลยนะ
อืม มันช้า โอ้ย
ดูดิเราไม่ให้ใครตกด้วยเอาเลยครับเล่นอะไรเลยครับผม
อืม ไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
ฟรีสไตล์ครับ เอาเลยนะหนุ่มเล่นเลยครับ
ปลามันแกล้งกันเนี่ยมันเนี่ย โอ้ย
ไซส์นี่แบบ
โอ้โห
โลนึงแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหไอสองตัวน่าจะโลแล้ว
ร้องครับ
ผมไม่ยอมเปลี่ยนไซส์เนี่ย
Jigsab อีกแล้วโอ้โคตรเด็ด
ตัวนี้ขอได้ไหม
ขอเลยนะขอ
เจิมแล้ว
ไอไอม้าลายสีชมพูอ่ะ
เลย
ตัวนั้นน่ะจะได้ตัวเนี้ย
อ๋อ
แลกกันนะ
แลกกันอีกเหรอ
คือผ่านผ่านการปลุกเสกอะไรเรียบร้อย
ขลังใช่ไหม
ไม่โดน <laughs> กัดเฉยๆติด
วิ
กินลึกไหมข้างล่างเลยเหรอ
พื้นเลยครับแล้วยกมาสองทีอ่ะมันกินเลย
อืม
จะเกินน่าจะเกิน
โอ้ยแต่สายใส่สายเล็กแล้วยังจมช้าเลยนะ
สายหน้านะผม
โอ้โห หนุ่มยกสเต็ป เหมือนเราเจิกหมึกอะ
อ่าฮะ
ประมาณเลยฮะ เนี่ย
อืม
เห็นไหม
ต้องโดนทีก่อนให้จับจุดถูก
ก็ดูมันไปดิ
ใช่ใช่ อือหือ
โอ้โหดูไซส์ ไปทำไม
ถ้าเป็นเกาะลอยนี่ตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะไซส์เนี่ย
เออติดติดไปติดติดนั่นเลยเออ
ไม้หมดเรา
เก็บไว้หมดเทศบาล
ไม้ ไม้เนี่ย
สายเทศบาล
เป็นดีจริงเอาแล้วทำไมออกไปใหม่น่ะ
ไม่รู้
เอากลับมาก่อนเอากลับมา
เออมาเอามาคืน
ได้เลยครับเล่นได้เลยครับเอา
ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็
ก็เลยนะน้าหนุ่มผมน่าจะอ้อมน้าหนุ่มเอาเอาไปคันตรงนี้ก่อนนะ
วิ่งดีนะ ครับผม อ้าว
ทันทันแล้ว
โอเคครับครับขอโทษครับ
ข้ามเหรอ โทษครับโทษครับ
โทษนะครับ
เอาเลยครับ
เรียบร้อยครับ
อ้าว
โอ้โหนัว ถูกไม้ ไกลไปอยู่ตรงนี้ น้าหนุ่มไกลไปแล้วดูไซส์ดิ
ตรงขวดเนี่ยครับ
โอ้โห
แสบร้อง
โว้
แสบร้อง
อุ้ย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 
โอ้โหโดน
อืมมาไล่อย่างนี้เลยเหรอ เรายืนนิ่งๆกันไว้ กางแขนไว้
เนี่ยรับแรงกดดันต่อจากนั้นหนุ่มถ้าถ้านาจกได้ปุ๊บนาหนุ่มทำใจเลยนะ
อืม
ยังไม่ได้เจ้าทีเนี่ย
อืมยังไม่
ไม่ได้เหรอ
ผมนะ
ได้เขากัดกันนัวเลยยืนนิ่งเลยเนี่ย
ผมโดนผมโดนขโมยไปแล้ว
แล้วเก่งอ่ะ
โดนไปแล้วฮะ
รอบ
เก่งได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้ยรอดแล้วนี่
โอ้โห
โอ้
ใสดิน่ะโอ้โหโอ้โห
ไอ้ผม
โอ้ยไซ
อะไรเนี่ย
ขนาดไอ้ผมเนื้อยังดีกว่าเยอะ
ขึ้นมาก่อนหนุ่มขึ้นมาขึ้นมาก่อน
อุ้ยดูคัน คันทำงานหนักแล้วนะ
จิกแสบครับ
ตาเนี่ยนะ
แต่ไม่กัดแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีกัดเลยเนี่ย
หมดแล้วครับ
โอ้ย
ผู้หินไทย
อะไรเนี่ย
ไม่เจอมานานแล้ว
ผมไม่ได้เข้า เข้าไปลองเกี่ยวนั่นหน่อยนึง อย่างนี้กินยากมากเลยนะ
ผมไปมาเมื่อวันพุธ ตอนบ่าย ได้สามตัว ห่างตัวมากอ่ะ
เล่นให้เก่งก็ดูหน่อย เฮ้ยไปอุ๊ยหลุดโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่
โอ้โหไซส์แม่งตึงนิดหน่อย ตึงมือดีฮะ
อ๋อมีสาย มีสายครับเนี่ย
อ้าวพันกันนะ
นะแป๊บนึงครับ
เฮ้ยโดน
โดนแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยจิ๊กแสบ
เราช่วยเอา
ลองก็
โอ้โหแล้วกินผ่าพลาสติกเลยอ่ะ
หลุดไปดิอย่างนี้มาเราแลกกัน
โอ้ย เหมือนกันครับ
เอาเอาเอาจะพันเราเดี๋ยวผมเอาเอาผมเอาก่อน
อุ้ยหลุด หลุดอีกแล้วอะไรวะ
เก่งนี่แช่งก็น่าดูเลยนะ
โอ้นี่ผมเงียบสุดแล้วเนี่ยผมอุตส่าห์แบบ
เออ
ลุ้นกั้นใจเลยเนี่ยผมกั้นใจเลยเนี่ย
โอ้ยหลุดอีกแล้วอะไรวะ
โอ้ยมากัดข้างบน โหดมากเลย
ดูว่าคุณท็อปอะ
ถุงถุงถุงเนี่ยถุงอะไรลอยไปเนี่ย
เฮ้ยหลุด
โอ้
อะไรวะ ถุง
โห
ไม่ตีอะไรอ่ะ
ผมเมื่อกี้ใช้สีลูกปลาตอนนี้เปลี่ยนละ
ไม่แสงใช่ไหม
เอาเรื่องแสง
มันตามแต่มัน
เออเออ
เนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ย
จิกแสบ หนึ่งจุดห้าเรืองแสงมาลาย
แล้วเนี่ยดู
หยอกหยอกเลยอ่ะก่อนหยอก
เอาเว้ย กระดกเล่นกระดกเล่นเอาอ่ะ
สองทีไม่อยู่
อุ้ยกัดอุ้ยกัด
อุ้ยหลุด
โอ้โหแม่งกัดตั้งแต่ผมกอสายอะ
เอ้ย Yamaga ด้วย
ใส่หน้าแล้วเลยครับ ปีศูนย์จุดศูนย์จุดสามไม่ศูนย์จุดสองครับ
ไอ้คัน Yamaga ด้วย
ใหญ่แต่ละตัว แต่เล่นในนี้สนุกนะในจบ
สนุกไหมหัวจิ๊กอะ
มันเซนครับ
ผมชอบตึงๆอ่ะ
มันไม่ได้ตึงมากแต่เซนมันไวมาก
โอ้ย
ชอบตึงๆไง
โอ้แต่นาโจลองสัมผัสเองเลยจะรู้เลย
คุณพระ เนี่ยมาเปิดเอาสองกรัมในกล่องอะ ตัวละห้าสิบ
อะไร
เล่นเล่นไมโครจิกก็สนุก
ไมโคร
ผมเล่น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 
ไปไหนอะ
ผมไปโน่นนาไปโอ้โห
ไปนี่อยู่
แต่ว่าอารมณ์แบบว่าผมไม่ปวดข้อมือไงผมก็เลยอยากให้เล่นคันนุ่มๆดู
ไปนี่ใหญ่สุดนาเกลือเนี่ย ไป
โอ้โห
ข้อเสีย อ่ะออกถุงแล้วไหม ข้อเสียมีอะไรแบงค์มันดีเนี่ยไกด์มันเนี่ยนะ ไกด์เนี่ยห่วยนิดๆ
สวัสดีครับ
ครับครับ หนัก
เฮ้ยมาว่ะเครื่องดีเซล เครื่องดีเซลมาว่ะ
เริ่มจับจุดได้ละ
นี่จะ
เอาขนาด
ขวาขวานะครับ
ตัดสายดินะเก่ง
มาซ้ายมางี้ดิมาซ้ายมามาทางซ้ายนี่มา
โอ้โห
ขวายาวๆไปเลยครับขวายาวๆไป
มาทางซ้ายนี่กระจายมี
เออเอาไปทางซ้ายตัดไปเลย
ขับมาทาง
ทางซ้ายนี่ไม่ไปนะอย่ามานะบอกก่อนนะ
ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอ ผมไม่มองไม่เห็นสายอยู่เนี่ยอยู่ไหน
นี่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 
อยู่หน้า
อ๋อ
ไปกัน
ถ้าหนุ่มดูปลายคันอย่างเดียวอย่าไปดูสาย
ตาตาก็ไม่ดีเหมือนกันเอาเล็กๆแล้วเหมือนกันแล้วเนี่ย แก๊งออยเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
อายุเยอะ
อ่ะดูดิขโมยกันอ่ะต่อหน้าเลยอ่ะ ตามมาถึงนี่แล้ว
น้าอยู่แค่ตรงหน้าเอาอีกตัวนั้น
อืมถุงเล็กไปว่ะ
ขวาซ้ายครับใส่กระเป๋าผมก็ได้ไม่เป็นไร
เต็มแล้วเนี่ย
มีกระเป๋าว่าง
กระเป๋ากางเกงใครว่างมาผมฝากหน่อย
เออ
หัวกระเป๋ากางเกงเลย
ชอบชอบ
โอ้โห
อืม
แต่ถ้าเป็นกระเป๋ากางเกงนักเก่งนี่แนะนำว่า
อ๋อ
เอาไอ้แป้นนะ
คุณพระดูไซดินะ
เอ้า
นัวครับนัวครับ
ไปหมดแล้ว
นัวครับ
ซ้ายโอ้โหใหญ่
นัวฮะ
อุ้ยอุ้ย มามาใหม่ถึงก็ทำคันล้มเลยตื่นเต้นเลย
โอ้โหนัวมากฮะ ไซส์นี้นัว ครับโดนเหรอ
ขึ้นเลยนู่นนะโอ้ย นู่นนู่น
มาละ ใจเย็นทิศ ย้อนละ ยก หวด โอ้โหทำดาวเว้ย พิเศษเสมอ
มันหลุดแล้วเนี่ยไอ้ตัวเดิมเลยเนี่ยนั่น
รู้ได้ไงจำหน้าได้
มันตบตาอยู่เลยนะ
มีสบตากันด้วย
นมกลับไปหมวกก่อนก็ได้ปะ เคยขาดแล้ว
นี่
ไม่ขาดหรอก เนาะ
ลองนี้กินดิโอ้ดูไซส์ดิ
ดูแล้วไม่ขาดแล้วเนาะ โอ้
โอ้ไม่พอแล้วเนี่ยของจริงเลย
อยู่ตรงนี้
โอ้ย มัวแต่มอง
ไม่ได้รับสายเลยเหรอ
อืม
อุ้ยอ้าว
โอ้นะครับ
คอ
อะไรเนี่ย
กินไหม
ไม่ได้รับสายเลย
ดูไซส์ดิหลุดไปนะโจ๊ก
ไป
อุ้ยอย่าดิ
ใหญ่อะไรขนาดนั้น
เออเมื่อวานมันพระปล่อยไปมั่ง
อืม ไซส์แบบไม่พอเลย
นี่แหละ ตามจีบนะโจ๊กวันนั้นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมก็เพิ่งได้ใช้นี่แหละเนี่ย
เอาละ
เอาละน้องหนุ่ม
ครับ
อันนั้นนมมันเนี่ยนี่ถุง
เอาขอบคุณครับ
ถ้ามีก็ใส่กระเป๋าผมก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่
อุ้ยทัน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 โทษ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 
ไม่เป็นไรครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจัดการต่อ
เอาผมมานี่นะ
ดึงนะหลุดละ
โอเคครับ โทษทีครับ
นะนะนะ
โอ้ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยตรงนี้สามตัวติด
ไปได้
ได้ได้
โอ้โหดูไซส์ดิ คุณพระ ไอเปียไซส์นี้
ใส่นี้ครับ ไหนป้าโดนจากวัวครึ่งวัน
โอ้โห ไม่ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ไหน
Jigsab นี่เขาสุดยอดจริง
อ้าว ตั้งมาแล้ว
ตึกตักตึกตักไปหมด
เบาได้เบานะต้อม
เต็มถุงแล้วนะดู
เออสายไหนมาแก้วมาแก้ว
กดช่างอยู่
ใครแช่งอะไรนะต้อมเขาอัดวิดีโอนะ
อ้าวโดนอีก
เอา
อ้าวคลิปหายอีก
เขามีหลักฐานนะ
อ่ะกลับมาแล้วหัวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ตัวเดียวกันเปล่า
สองคนเหรอ
สองคนเลยฮะ
กีปานวิ่งไปคุยกัน
ใช่มันคุยกันอ่ะมันเลยเอ้ยมึงกินอีกคันนึงเขามานานแล้วสงสารเขา
เออ
อุ้ย
เอ้าโดน
อุ้ย
สงสารเลย
สงสารเลยสงสารผมมั่ง
ใจบุญ
ใจบุญสุนทานจริง
อันนี้ผมไม่ได้แช่งแต่ผมเงียบ พูดอะไรเลย
<laughs> เดือดร้อนแสดงว่าใช่แหละเดือดร้อนแสดงว่า
ไอ้เนี่ยเนี่ยร้อนตัว
ร้อนตัว
ใช่แหละ
ตัวอย่างเงี้ย
ใช่แน่แน่
ไปอยู่เฉยๆถ้าก็จบแล้วเนี่ยร้อนตัว
เออ
เอออยู่เฉยๆไม่มีใคร
อ่าไม่มี
ไม่มีใครพูดถึงเลย
นี่นี่นี่ทางนี้เลเลเลตาให้เนี่ย
เอาใหม่ก็ได้
เออเป็นไงเราเอาใหม่ก็ได้ บอกแล้วไปบุรีรัมย์ไปเติมของมานะ
เตรียมของเล่นของเลย
เออขังเลยอ่ะ
ขังเมียไว้ในบ้านเลยรีบออกมา
เดี๋ยวทำพิธีมา
เมื่อกี้ผมเห็นตัวไม่ใหญ่ไงก็เลยสะบัดออกปล่อยมันโตก่อน อือหือ
สามแล้วโอ้โหสามจริงด้วย
เฮ้ยกลับกลับกลับ กลับมาเจ้า กลับมา ไม่รู้อยู่ล่างอยู่บนช่าง อยู่บนอยู่บน ตีไปเลยกลับมาละ ตีไปเลยช่างกลับมาละ
กี่คันเนี่ยสามคันเนาะ
เออ ปาบ โอ้โห
ใสแม่ง
ใส่แม่ง
ใสหน้าปล่อยอย่างเงี้ย
กันตรงนี้เหรอ
ตามมาตั้งแต่
เฮ้ย จะตีหัวเจ๊ชมอะไร กัดเรา อยากแกะก็จัดไป มาหาเหยื่อไม่เจอเห็นแต่ปลาชายอยู่ในปากมีลึกจัด